เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากองค์กรภาคเอกชนและภาครัฐที่เป็นต้นแบบในการรับมือวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้จัดทำโครงการศึกษาวิเคราะห์ปัจจัยสำคัญ ในการรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติจากการถอดบทเรียนในช่วงการแพร่กระจายโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มีแนวทางการเตรียมความพร้อมรับมือที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จากการนำบทเรียนและแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศขององค์กรภาครัฐและเอกชนที่ประสบความสำเร็จมาเป็นต้นแบบ ข้อเสนอแนะต่อภาคธุรกิจเพื่อเป็นแนวทางการรับมือกับวิกฤตโควิด สิบเก้า และภัยพิบัติในอนาคต หนึ่ง มิติด้านธุรกิจ เสริมสภาพคล่องและการลดต้นทุนทางธุรกิจรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าและคู่ค้า ปรับโมเดลธุรกิจ พัฒนาช่องทางการค้าหรือผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ให้สอดรับกับสถานการณ์ สอง มิติด้านองค์กร จัดทำและฝึกซ้อมแผนบริหารความต่อเนื่องขององค์กร บี ซี พี ปรับโมเดลการทำงานให้สอดรับกับสถานการณ์ จัดการข้อมูลในองค์กร สาม มิติด้านบุคคลและเทคโนโลยี ปรับระบบการบริหารจัดการพนักงานยกระดับทักษะพนักงานและองค์กรด้านเทคโนโลยี สี่ มิติด้านความเป็นผู้นำองค์กร เสริมสร้างความเป็นผู้นำองค์กรที่ดี บริหารจัดการช่วงวิกฤตโดยคิดในเชิงฉากทัศน์สถานการณ์ แนวทางการปรับตัวองค์กรเอกชนหรือภาครัฐที่เป็นต้นแบบด้านธุรกิจ ปรับสินค้าและบริการ ตอบโจทย์แนวโน้มที่เกิดขึ้นใหม่ รักษาปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าและหุ้นส่วนต่างๆ พัฒนาโมเดลทางธุรกิจใหม่เตรียมรับสภาพแวดล้อมใหม่หลังโควิด ด้านองค์กร คิดทบทวน ปรับปรุงองค์กร เตรียม บี ซี พี ซักซ้อมอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติตามแนวทางข้อแนะนำด้านสุขอนามัยอย่างจริงจัง ใส่ใจกับบุคลากรขององค์กร เช่น ความปลอดภัย การหางานทดแทนงานเดิมที่หยุดชะงักลง ด้านบุคคลและเทคโนโลยี ปรับกิจกรรมต่างๆ เป็นทางออนไลน์ ทั้งการสื่อสารสนับสนุนการทำงานร่วมกัน และรองรับการสื่อสารกรณีฉุกเฉิน ลงทุนฝึกฝนอบรมพนักงานให้มีทักษะสูงขึ้น และมีทักษะหลากหลาย สนับสนุนค่าอินเทอร์เน็ตพนักงาน ด้านความเป็นผู้นำ การตัดสินใจอย่างรวดเร็วเพื่อปรับตัว แสวงหาโอกาสที่เกิดขึ้น อุปสงค์และความต้องการใหม่ ตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภค จัดทีมพิเศษ ตั้งวอลลุ่ม มีการทำงานที่ยืดหยุ่น ปรับตัวเร็วให้ความสำคัญกับการสื่อสารกับพนักงานและลูกค้า ทั้งนี้โครงการได้นำเสนอตัวอย่างคู่มือการจัดทำแผนการดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่อง บี ซี พี รวมถึงจัดทำคู่มือเสนอแนะแนวปฏิบัติสำหรับภาคเอกชน ได้นำไปประยุกต์ใช้ในองค์กรต่อไป โดยผู้สนใจสามารถขอข้อมูลรายงานวิจัยฉบับสมบูรณ์ และคู่มือได้ที่ สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ หรือสถาบัน SMI สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง